เจอละ เจอโจทย์อีกแล้ว ทะเบียนคนก็มี ทะเบียนหมาก็มี ไง ทะเบียนคนก็เยอะทะเบียนหมา นี่ครับติดไว้เฮ้ย เอากินด้วยกันนะมึง กัดกันล่ะ มาอีกตัวมาอีกตัวละ อ่ะ3 ตัว ไป กินกันจะกัดกันนะเว้ย คนยังไม่ได้กินข้าวเลยหิวข้าวกัน ซื้อข้าวมาครับเนี่ยข้าวกล่องเนี่ย ค่อยกิน โอ้โหน้ำขึ้นเยอะจัง รอบที่มาล่าสุดในน้ำแห้งคลองเลยเนาะ น้ำขึ้นแบบนี้ ปลาอยู่ตรงไหน น่ามีข้อไคโดมากครับ หมายสวยน้ำใส โดนโดนโดน นะครับ มันทำมันลอยนะครับ อึบโอ้ชะโดแวน ใหญ่ไปไหนหมด แต่ไม่เป็นไร ตัวแวนก็ยังดีนะครับ ตอนแรกตีไปนึกว่ามันจะมีปลากัดแล้ว เห็นมันเงียบๆ สภาพหมาย มันต้องตี ข้ามไปนะครับแล้วก็นั้นแต่ว่าผมว่ามันน่าจะมีตัวใหญ่น่าจะมีอยู่แต่ว่า ยังตีไม่ค่อยตรงจุดเท่าไหร่ เด็ดเค กัดลูกปลาสนั่นเลย กัดอยู่ไกลเลยครับเนี่ยตรงนู้นเลยนี่นะ น้ำกระเพื่อมเห็นปะ โอ้มันเวลาตั้งกล้องมันก็ไม่มีที่วาง นี่ ก็นะครับไซส์ไม่โตหรอกไซส์ประมาณสัก7 ขีดครับผมกัดเป็นทีเล็กนี่ กัดก็คิดว่าใหญ่นะครับ ก็รีบงัดก่อนถ้าตกลักษณะหมายแบบนะครับ ถ้าโดนปลาใหญ่นะครับต้องรีบงัดนะครับถ้าไม่งัดถ้ามันมุดเมื่อไหร่ก็ มันเข้าไปขัดไม้ครับขัดแบบนี้ครับ ขัดกิ่งครับสายพีครับ มันจะไปกดข้างล่างแล้วมันจะหักอย่างเงี้ยครับแล้วมันจะมาไม่ได้นะครับ ก็งัดให้มันลอยครับงัดให้มันไวที่สุดนะครับ แล้วคุณจะได้ตัวครับผม ไม่อีกอย่างก็ถ้ามันติดต้องลงน้ำนะครับแต่ว่า ถ้ามันติดจริงๆผมก็ต้องดึงครับหมายว่าไม่อยากลงน้ำนะไม่ชอบ เปียกครับไม่ชอบเปียก <laughs> ก็นะครับได้ตัวนะครับเป็นทีเล็กครับผมงาน เล้าครับงานปลาช่อนปลาชะโดครับใช้ได้หมดเลยตอนนี้ก็กำลังร้อนแรงครับ ชะโดกัดดีมากช่อนก็กัดดีครับทีเล็กนี่ครับ เสียงดังๆครับช่วงนี้ก็เหยื่อเสียงดังปลากัดดีครับ ก็เลยหยิบมาใช้ประจำนะตอนนี้ ลองดูครับผมใช้งานง่ายครับ ตีแล้วก็มี action แล้วครับมีเสียงในตัว เล้าๆครับผม ฝากไว้ด้วยครับผม ทีเล็กครับผม ของมันต้องมี สุดยอด ตีต่อตีต่อ อุ้ย รุ่นเดียวกันเลย พร้อมอีกแล้ว เฮีย ไม่คิดว่ามันไม่ค่อยมีปลาจิบนะครับแต่ว่ามันมีกัดครับไปโดแวนครับนี่ ไซส์ก็ใหญ่กว่าเดิมหน่อยนึง นี่ครับ ชะโดชอบมากครับทีเล็ก ก็ งานเล้าเสียงดังครับก็ นี่ครับ ถูกใจชะโดเลย ก็กัดก็ไม่ได้เล่นเลยครับ โดนรู้สึกว่าโดนก็วัดย้ำไปก่อนหนึ่งทีแล้วก็รีบกอรีบงัดนะครับขึ้นมาเลย เราไม่สู้กับปลากระฉูดครับผม นี่ครับ ได้ตัวครับผมทีเล็ก ใช้งานง่ายนะครับใครที่อยากลองก็นะครับลองหาดูตามร้านใกล้บ้านนะครับ เหยื่อตัวนี้ครับมันจะใช้ ทนทานนะครับทนทานมากก็ซื้อไปก็ตัวเดียวก็ถือว่า ใช้จน ใช้ลืมครับถ้าไม่ติดกิ่งไม้ขาดนะครับเพราะว่าเป็นงานพลาสติกแข็งอย่างดีครับ ลองดูครับผม ก็ คุณภาพเกินราคาครับผมลองดูกับ ทีเลยครับผม คันที่ใช้งัดทุกวันนี้ก็ไม่ครับเป็นคันของ ไอเกียนะครับไทเทเนียม เวทอยู่ที่ 10 20 นะครับยาว6 ฟุต 8ครับผม คันนี้จะลักษณะจะ นี่ครับ จะแบบเงาเงาครับ นี่ครับไกด์ก็จะเงาแบบนี้แต่ว่าคันนี้เบานะครับลองดู PE ผมใช้เป็น PE 3นะครับ ส่วนกิฟก็ เบอร์1ครับผม ชะโดก็เบอร์1ช่อนก็เบอร์1ครับ ล็อกสแนปเบอร์1ครับผมเอาอยู่ แล้วก็ช็อคก็ใช้เป็น50 ปอนด์ ลองดูครับผมก็ฝาก support ด้วยครับเหยื่อครับผม โอเคครับผมฝากคุณด้วยฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม สุดยอด
โอเคครับผมหลังจากได้ที่ชะโดมา2ตัวนะครับพอได้เสร็จปุ๊บฝนลงเม็ดเลยก็มีที่หลบครับใต้สะพานแต่ว่า แบต GoPro ครับผมมันจะหมดเพราะว่าลืมสายชาร์จมาครับโอ้โหหมดไป2ลูกละเหลืออีก2ลูก เหลือมี4ลูกครับผม ก็ลูกหนึ่งถ่ายได้ประมาณถ้าถ่ายยาวๆก็ น่าจะประมาณสักชั่วโมงนึงครับ ก็ไม่รู้ว่าไม่น่าพอนะถ้าฝนตกก็ น่าจะถ่ายไม่ได้แล้ว เพราะแบตกล้องตัวนี้มันถ่ายไม่ได้นะครับข้างหลังผมเนี่ย มันไม่ได้กันน้ำไม่เหมือน GoPro นะครับ ยิ่งฝนตกด้วยโอ้โห นั่งหลบฝนแล้วครับผมยาวๆเลย รอฝนหยุดครับตกหนักด้วย วิกฤต โอเคครับผมค่อยว่ากันนะครับค่อยรู้อีกทีหนึ่งว่าจะได้ตัวเปล่า แต่มีที่ตกว่าไม่รู้แต่ว่า ถ้าฝนมันตกนะครับ ถ้าแบต GoPro หมดเมื่อไหร่ก็ต้อง น่าจะต้องกลับบ้านนะครับ งานหยาบเลยวันนี้ โอเคครับผม ลืมอะไรไม่ลืมลืมใส่ชาร์จ หมดกัน เนี่ยครับสภาพไม้สวยนะครับเดี๋ยวเอาไว้รอหลังฝนตกกัน น่าตีมากเลย แต่ว่ายอมเยอะหานะยอเขาดักยอมีแต่ยอทั้งนั้นเลย โอเคครับผมเดี๋ยวรอลุ้นกัน